โดนยิงโมโหตายแล้วเปล่า
ฮะ
นั่นน่ะมอง
โดนแล้วบ่
โดนหมอบฟังมองหมอบแปลงเลยไปหน่อยน่ะ หมอบแปลงไฟฟ้า แสดงว่าเออโดนไปแล้วเขาเอารถไปหับมาแสดงว่ามันยิงจากฝั่งนี้ไปทั้งตึกเลย
โดนและบัน นี่มันอยู่ตึกฝั่งนี้ตอนนี้
อืม อยู่ตึกฝั่งนี้แน่นอนเลย คิดว่ามีหลายคนบ่
สิดูได้อยู่ได้จักมื้อวะอภิสิทธิ์นี่
อยู่บ่ได้ดอก
อยู่สภาพแบบนี้สิอยู่ได้จักมื้อนี่
แม้มันปราบปรามประชาชนแล้วแล้วมันก็อยู่บ่ได้คือเก่า
เออถึงสิปรับเชื่อนี่ได้ มันก็อยู่บ่ได้
คนคน
ไปไสสิไปไสได้บัดนี้
คน คนสิบ่เลิกบ่ลาเลยล่ะ